สวัสดีครับ สุชาติสวนพูนเพชรเพชรเป็นล้าน สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมทุเรียน สวนพูนเพชรนะครับ ทุเรียนหมอนทอง นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงของการทำใบนะครับการรักษาใบชุดแรก ให้รอดพ้นจากเพลี้ยปากดูดนะครับ ก็จะเน้นการฉีดยาแบบ เข้มข้นนิดนึงสามวันสี่วันฉีดสามวันสี่วันฉีดนะครับ ตอนนี้ก็ใบก็ เริ่มที่จะเพลสลาดแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็จะใช้ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ย สิบหกขีดแปดขีดแปดนะครับ เป็นปุ๋ยทางใบนะครับ เป็นปุ๋ยน้ำ นะครับ ใส่ในอัตรา หนึ่งลิตรต่อหกร้อยลิตรนะครับ ต่อน้ำหกร้อยลิตร นะครับ ตอนนี้ก็ เติมน้ำอยู่นะครับ ใส่ยาแล้ว แล้วก็ฟองฟอดเลย <laughs> นะ เดี๋ยวเอาอุปกรณ์ออกก่อน เดี๋ยวมันจะโดน อ่า ตอนนี้ขึ้นมาครับ ขึ้นมาที่หกร้อยลิตรแล้วนะครับ ก็ สารจับใบนะครับ แล้วก็ แมกนีเซียมนะครับ แมกนีเซียม สังกะสีนะครับ อ่า เดี๋ยวผมไปปิดน้ำก่อน อ่า นะครับ ก็มี ปุ๋ยน้ำนะครับ สิบหกแปดแปด แล้วก็เฮกซาโคนาโซลนะครับ เฮกซานี้ผมใช้ เอ่อหนึ่งลิตรต่อหกร้อยลิตรเลยนะครับ ก็ แล้วก็จับใบสองร้อยซีซีนะครับ เอ้ยไม่ใช่ เออโอเคสองร้อยซีซี อ่ะ ก็จะพ่นหางนะครับ ก็จะพ่นหาง พ่นหางเพราะว่า ผมจะดูใบนะครับ ผมจะรักษาใบแล้วก็ ยาฆ่าแมลงก็อีมิดานะครับ อีมิดาก็ใส่หกร้อย ใส่หกร้อยเลยนะครับ ใส่หกร้อย หกร้อยซีซีนะครับ ก็ ผสมกันนิดนึงนะครับยาง ยาหนอน ยังยังยาหนอนกับยาปีกแข็งนะครับ ตอนนี้เป็นเพลี้ยปากดูดก่อน น่าจะเป็นรอบหลังนะครับ อีกสักประมาณห้าวันนะครับ ก็จะเป็นยาหนอน ยาปีกแข็งนะครับ ลักษณะใบนะครับ ก็กำลังเข้า สีแล้วนะครับ ท่อนท่อนท่อนล่างนะครับสามร้อย เอ่อประมาณสองเมตรสามเมตรล่างเนี่ย สวยเชียว ก็ มีอุปสรรคนิดนึงนะครับ ขุดท่อเมื่อวานนี้ก็ เดี๋ยว เราก็จะไปฉีดในโซนนั้นก่อนที่ไม่ได้ขุดนะครับก็เช้าตรู่วันนี้ กำลังคิดอยู่ว่าเออจะวางท่อก่อนหรือว่าจะเดินจะฉีดยาก่อนก็เลย ฉีดยาก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวมาจากการไปซื้ออุปกรณ์ก่อนนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับก็ แตกไปหลายจุดเหมือนกัน ก็ ซ่อมเอาเนาะ <laughs> โอ้โหรากขึ้นมาเต็มเลยนะครับ เกินทรงพุ่มมา งัดรากกันมาเต็มเลยนะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมรอปั่นยาก่อน ปั่นยาสักประมาณ ยี่สิบนาทีนะครับ ใช้ใบพัดตัวตัวล่างปั่นนะครับ นี่ครับเห็นไหมราก รากมันโผล่ขึ้นมาเต็มเลยครับเห็นไหมครับนี่ นะครับโอ้โห นี่ รากเยอะเลยครับนี่ครับเห็นไหม โอ้โหก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราสับๆแล้วก็เราก็พ่นยารา พ่นยาราเพื่อจะอุดปากแผลไว้นะครับ ทำ หรือไม่อุดปากแผลก็ ใช้ปูนป้ายหรือเปล่า เดี๋ยวจะเตรียมปูนป้ายนะครับ ปูนป้ายหรือพ่นเอาเนาะเดี๋ยวดูอีกทีนึง มันแตกเยอะแยะเลยอยู่แถวนั้นนะโอ้โหผมนึกว่าเป็นราก ตอนแรกที่ถ่ายให้ดูนึกว่าเป็นรากไอ้ ฝรั่งมันไม่ใช่นะครับเป็นรากทุเรียนนะครับมันมา มันมาชนกันหมดแล้วนะครับ นี่ฮะ อย่าคิดว่า มันอยู่ในทรงพุ่มนะครับนี่มันออกมาอยู่ บริเวณนอกทรงพุ่มแล้วนะครับ มันไปเร็วมากเลยนะครับรากทุเรียน เนี่ยเวลาใส่ปุ๋ย นี่นะครับ มันออกมานอกทรงพุ่มเยอะเลยนะครับ ผมก็โอ้โหพอดูแล้วโอ้โห ถ้าตรงไหนที่มันดินนิ่มๆเวลาเรารดน้ำมันจะไปเร็วมันจะไปเร็วมันจะกลางไปหากินแบบตึ๊ดๆ มิลต่อมิลเลยนะครับ ขยายทรงพุ่มเพื่อจะให้มันไปหากินแล้วก็ เป็นโครงสร้างยึดเกาะเพื่อจะให้เขาอยู่ได้ วงน้ำสำคัญนะครับวงน้ำน้ำถึงไหนรากไปถึงนั่น หากินแบบ ก็ทำหน้าที่ของเขาเนาะ ตรงไหนนิ่มก็มันก็จะไปทะลุทะลวง เพื่อจะไปดูดเอาสาร สารอาหารเพื่อจะไปเลี้ยงลำตัวของเขานะครับโอเค เดี๋ยวมันจะยาวไป <laughs> เดี๋ยวมันจะสายน่าจะฉีดเอ่อ สองรถ ก็ประมาณ พันสองนะครับฉีดพ่น ให้ชุ่มฉ่ำเลย แล้วก็เดี๋ยวไปซื้ออุปกรณ์แล้วมรือน่าจะได้ทำเพราะว่าเจือจางจานนิดนึง ผมก็จะเดินต้องต้องข้ามต้องลดต้องละอาจจะเสียเวลานิดนึงนะครับ ก็เอามาฝากนะครับ หรือจะปล่อยหางก็คงจะ ไม่ได้ถ่ายให้ดูและไม่มีใครถ่ายให้ ก็ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> เดี๋ยว ไม่ได้บอกภรรยาให้มาถ่ายให้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกแกให้มาถ่ายให้ดูสักหน่อย ก็ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว ทำคลิปยากจริงเลย ครับก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไปทำงานก่อนนะครับ ขอให้ใบ ขอให้ทุกสวนได้ใบสวยๆอย่างนี้นะครับ ขอตัวลาก่อน ถ้ามีประโยชน์ก็แชร์ถ้ามีประโยชน์มากก็ ติดตาม ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ